ถ้าคุณกำลังเบื่อฟอนต์เรียบๆเฉยๆใน Procreate นะคะ คลิปนี้เหมาะกับคุณเลย เพราะ PannPam จะพาทุกคนไปโหลดฟอนต์แบบง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่channel ของคนที่รักการวาดรูปนะคะ PannPam กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะ ในวันนี้นะ เราจะมาเพิ่มเติมสีสันให้กับแอปพลิเคชัน Procreate นะคะ ด้วยการโหลดฟอนต์น่ารักน่ารักเด็ดๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะโหลดฟอนต์ได้ยังไงบ้างค่ะ ในแอปพลิเคชัน Procreate จะมีนะคะปุ่ม Add Text นะคะ แต่ว่าเวลาเราพิมพ์เข้ามานะคะ Text บางทีก็น่าเบื่อ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรลูกเล่นนะคะ สวยงามมากมายนะคะ เดี๋ยว PannPam นะคะ จะพาทุกคนไปโหลดฟอนต์นะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เปิด Safari ขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์นะคะที่เราชอบนะคะ PannPam ชอบอันนี้เลยนะ ฟอนต์ไทยสุดสวยนะคะ F ศูนย์ เอ็น ที ดอท คอม ก็คือเว็บ font dot com ของคนไทยนั่นเองค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ จะมีตัวหนังสือภาษาไทยน่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันสักฟอนต์นะว่าจะเอาฟอนต์ไหนดีนะคะ ปรึบพรึบพรึบพรึบนะคะ หาหาหา โอ้โห มัฟฟินแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน ดูต่อไป <laughs> อันไหนดี อันไหนดี อันนี้ดีกว่า รุ่งเรืองนะคะ ดูแบบว่าแปลกเท่เขียนสวยดีนะคะ เดี๋ยวจะลองอันนี้เลยอ่ะกดเข้าไปค่ะ พอเลือกฟอนต์ได้แล้วนะคะ ก็กดเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะมาโหลดกันแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เจอกับปุ่มดาวน์โหลดค่ะ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้ค่ะ ดาวน์โหลด รอมันแป๊บหนึ่งโอ้โห ไวมากๆเลยนะคะ ที่มุมทางด้านขวามือนะคะ เป็นวงกลมแล้วก็ลูกศรชี้ลงตรงนี้ค่ะ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าคุณโหลดอะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้PannPam โหลดฟอนต์นี้มาแล้วนะคะ จี ดี นะ เจ ดี รุ่งเรืองนะ เจ ดี รุ่งเรือง เสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกที่ชื่อฟอนต์นี้เลย ก็จะถูกดาวน์โหลดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะหาหน่อยอยู่ตรงไหน นี่เลย เจ ดี รุ่งเรืองนะคะ เป็น .zip นะคะ ก็คลิกเข้าไป ปรึบนะคะ ก็จะแตก zip ไฟล์ออกมาได้อันนี้แล้ว แล้วก็กดเข้าไปด้านในเลยค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็คลิกที่ตัวฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาเพื่อติดตั้งค่ะ พอเปิดหน้านี้มาได้เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ด้านบนขวามือค่ะ ตรงนี้เลยนะที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะคะ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเสร็จแล้วจะเห็นค่ะ จะมีชื่อฟอนต์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนเจอ Open in Procreate ค่ะ คลิกเลยค่ะ ก็เป็นการ Import Font เรียบร้อยแล้วค่ะ มาหาหน่อยนะ ดูซิอยู่ไหนเอ่ย ฟอนต์รุ่งเรืองของเรา เอส โอ วี เอส โอ วี อ่ะ เจอเรียบร้อยค่ะ ก็กดคลิกนะคะ นี่ก็จะได้ฟอนต์ใหม่นะ บางทีอาจจะเห็นไม่ชัดใช่ปะเดี๋ยวเราลองเราลอง เราลองพิมพ์ภาษาไทยสิ นะ เราลองพิมพ์ภาษาไทยหน่อย นี่เป็นไงล่ะ พอคุณพิมพ์ภาษาไทย <laughs> ก็จะเห็นเลยนะคะว่าฟอนต์นี้มันแบบเด็ดขาดจริงๆค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะในการติดตั้งฟอนต์หลังจากที่โหลดมาแล้วก็คือการใช้ Split Screen นะคะอะไรนะ การใช้จอสองจอนั่นเองนะ อ่ะ กดขึ้นมาตรงนี้พรึบ นี่ แล้วก็ไปที่ไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงมาข้างๆก่อนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เลือกนะคะไฟล์นะ ดูนะว่าจะโหลดไฟล์ไหนแล้วก็ง่ายๆเลย เอานิ้วจิ้มไป แล้วก็ลากลงมาวางในนี้ค่ะ ปุ๊บ ก็เป็นการ import font แบบง่ายๆค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะในการ install font เข้ามาในแอปพลิเคชัน Procreate นะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วค่ะ คุณอาจจะกดไปที่ import font ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ ไปเลือกฟอนต์ที่เราชอบค่ะ แล้วก็กด แบบนี้เลย โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดฟอนต์ให้อัตโนมัติเลยค่ะ ดังนั้นก็เลือกเลยนะคะว่าคุณจะ install ฟอนต์เข้ามาในแอปแบบไหนค่ะ ส่วนรักใครชอบใครชอบฟอนต์ไหนก็ลองโหลดกันมาใช้ดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการโหลดฟอนต์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าคุณโหลดแล้วชอบใจเจอฟอนต์ไหนเด็ดๆ หรือว่าอยากแชร์ลิงก์ฟอนต์สวยๆนะคะ ก็สามารถแชร์ด้านล่างลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ในครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆนะคะ มาบอกกับทุกคนอีกนะ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ PannPam ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย เย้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 